เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
10 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินในพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญโดยปีนี้พระโคเสียงถ่ายกินข้าวโพดทำนายทำนาบริบูรณ์ได้ผ้าสี่คืบน้ำมากนาในที่ดอนได้ผลดี สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งมาอย่างพระพลาที่ประทับบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเพื่อทรงเป็นประธานในงานพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญซึ่งมีฤกษ์พิธีไถหว่านระหว่างเวลา 8:19 น.ถึง 8:59 น.โดยมีประชาชนเดินทางมารอรับเสด็จตลอดจนเข้าร่วมในพระราชพิธีพืชมงคลเพื่อเฝ้ารอการเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวที่จะใช้หว่านในพระราชพิธีซึ่งทุกคนต่างมีความมุ่งหวังที่จะได้เมล็ดพันธุ์ข้าวนำกลับไปเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตซึ่งในปีนี้พระยาแรกนาหยิบผ้าได้สี่คืบน้ำจะมากสักหน่อยนาในที่ดอนจะได้ผลบริบูรณ์ดีนาในที่ลุ่มอาจเสียหายบ้างได้ผลไม่เต็มที่พระโคกินข้าวโพดพยากรณ์ว่าธัญญาหารพลาหารจะบริบูรณ์ดีพระโคกินหญ้าพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควรธัญญาหารพลาหารภักษาหารมังสาหารจะอุดมสมบูรณ์ แทนคุณเผยรู้สึกกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหวั่นจะกระทบกับบรรยากาศการหาเสียง นายแทนคุณจิตอิสระว่าที่ผู้สมัครสสเขตดอนเมืองพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยสำนักข่าว INN ว่าขณะนี้รู้สึกกังวลกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบ้างเพราะว่าถ้าเป็นงานการเมืองปกติก็หาเสียงกันไปแบบสร้างสรรค์ก็ไม่กลัวแต่บรรยากาศแบบนี้ไม่เอื้อต่อการเป็นประชาธิปไตยในการหาเสียงเท่าไหร่เพราะมีภาวะความขัดแย้งสูงในสังคมซึ่งการทำงานในพื้นที่มาโดยตลอดตั้งแต่ลงรับสมัครเลือกตั้งที่ผ่านมาและเจอกับหลายเรื่องก็มีภูมิคุ้มกันแต่ก็ยังคงกังวลในเรื่องของความปลอดภัยเพราะลูกน้องคนสนิทถูกยิงตายและคดียังไม่คืบทางที่รู้ตัวคนร้ายซึ่งถือว่าเป็นคดีที่อุกอาจก็มีผลกับประชาชนว่าถ้ามาทางเราจะโดนอย่างนั้นหรือไม่เพราะคนที่ไปขู่ชาวบ้านทางนี้ครอบครัวก็รู้สึกกังวลอยากให้เลิกเล่นการเมืองเพราะเห็นว่าไม่คุ้มแต่ตนก็อยากทำอะไรให้ประเทศชาตินั้นได้เกิดประโยชน์ด้านพันตำรวจเอกสำราญนวลมาผู้กำกับสน.ดอนเมืองเปิดเผยสำนักข่าว INN ว่าตามที่ในพื้นที่เขตดอนเมืองต้องมีการเลือกตั้งซ่อมสสแทนนายการุณโหสกุลอดีตสสพรรคเพื่อไทยและอาจมีความรุนแรงเกิดขึ้นในการหาเสียงของผู้สมัครรับเลือกตั้งของสองพรรคใหญ่เนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีการแข่งขันกันสูงนั้นในฐานะของเจ้าของพื้นที่ได้เตรียมมาตรการในการดูแลความสงบเรียบร้อยในการลงพื้นที่หาเสียงของผู้สมัครทั้งสองฝ่ายไว้แล้วซึ่งยอมรับว่าอาจมีเหตุกระทบกระทั่งกันบ้างในช่วงของการหาเสียงจนกว่าจะถึงวันเลือกตั้งจริง ผู้บังคับการปอท.กล่าวให้ Unlimited Hack Team พบตำรวจโดยเร็วไม่มาเจอคดีอื่นที่มีข้อมูลค่อนข้างชัดเจนชี้เหตุอาจเกิดจากการประกาศศักดาของกลุ่มตัวเอง พลตำรวจตรีพิสิทธิ์เปาอินผู้บังคับการปอท.เปิดเผยสำนักข่าว INN ว่าคดีแฮกเกอร์เจาะเว็บไซต์ด่านายกรัฐมนตรีล่าสุดมี 2 กลุ่มที่เกี่ยวข้องคือ Unlimited Hack Team และกลุ่ม Step Hack โดยกลุ่ม Unlimited ยังไม่มาพบตำรวจจึงขอให้มาพบโดยด่วนเพราะไม่เช่นนั้นจะถูกดำเนินคดีทางกฎหมายอย่างเด็ดขาดแน่เพราะทางปอท.มีข้อมูลว่ากลุ่มนี้เที่ยวไปแฮกข้อมูลก่อกวนเขาไปหมดจึงจำเป็นต้องจัดระเบียบใหม่ทั้งหมดเสียทีเพราะมีหลักฐานชัดเจนสามารถดำเนินคดีได้หมดกับคนเหล่านี้ซึ่งไม่เฉพาะแค่คดีแฮกด่านายกรัฐมนตรีเท่านั้นส่วนคดีนี้ยืนยันว่าทางตำรวจมาถูกทางแล้วและจะเดินหน้าต่อไปส่วนสาเหตุที่กลุ่มเหล่านี้ทำนั้นเกิดจากการแข่งขันกันเองเพื่อประกาศศักดาของกลุ่มตัวเองและหากพบว่ามาพบแล้วก็จะต้องมีการสอบสวนต่อไปว่ามีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องกับเรื่องแฮกเกอร์เว็บไซต์ของสำนักนายกรัฐมนตรีหรือไม่อีกครั้งหนึ่งก่อนจะพิจารณาแจ้งข้อหาต่อไป จบการเสนอข่าว 10:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.